สวัสดีจ้ามื้อนี้ย่ายุ่น ต้มหน่อไม้ไว้ ยำหน่อไม้ต้มไว้ถ้าหมกใส่หมูสามชั้นก่อนพี่น้อง อื้อเทิงถ่านเทิงฟืนนี่ล่ะใส่ไป ฟืนมันอยู่ข้างพุ่นบัดนี้เออ โดนใหญ่ๆนี่ล่ะใส่ ยำหน่อไม้ สับใหม่ๆยำเอาอ่อนๆเลยโอ้ ยำต้มไว้ถ้าหมก หมกใส่หมูสามชั้น หรืออยากกินซุปก็เอามา อูใส่น้ำยะนางซุป ก็แซ่บ หน่อไม้สดๆใหม่ๆหวานดีพี่น้อง ต้มมันจืดๆก่อน ต้มหน่อไม้ แบบยำล่ะแบบสับแบบยำ ตอนน้อยๆไว้ถ้าหมกไว้ถ้าซุปก็ได้พี่น้อง ถ้าไว้แกงก็แบบหนึ่งอีก หวานเปรี้ๆ บางๆ ไปก่อน แต่บ่ปิดแบบนี้ก็ มันสิปูมพี่น้อง <laughs> หม้อ น้ำปูมบอกใส่ไฟไฟก็สิมอด ต้องค้างไว้เทิงๆจั่งซี้แหละ ปิดไว้พอบ่ได้ ควันบ่ได้เข้าเหม็นขิวควันฟืน บ่ได้เข้าในหม้อหน่อไม้ ให้ควันไปทางอื่น เทิงฟืนเทิงฟืนเทิงถ่านอ่ะ ถ่านมันบ่กล้ามันบ่ทันใจ บ่คือฟืนดอกพี่น้องเอ้ยถ่านก็ได้นี่ ใส่ฟืนไปนำ อืม นี่เห็นบ่ขนาดปิดไว้ก็ปูมอยู่เด้อพี่น้องหม้อปูมพุ่น อืม ถ้าไปเบิ่งม่วนท่อนป่องหน่อไม้ขอหน่อไม้อะ ก็อ่อนอยู่ดอก แต่ว่ายายรุ่นฝานแช่ไว้เฮ็ดหน่อไม้ส้มจ้ะพี่น้อง ฝานแช่ไว้นี่ มื้อวานก็เฮ็ดได้ปุกหนึ่งนี่ล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิได้เต็มปุกนี่ล่ะ เตรียมไว้แล้ว ปิดไว้ก่อนแช่ไว้ก่อนจั่งล้างขึ้นจักหน่อย ซาวใส่กระปุก ใส่เกลือจักหน่อยก็ได้พี่น้อง หรือบ่ใส่ก็ได้ เฮ็ดกินง่ายง่ายบ้านบ้านเรานี่ล่ะ เฮ็ดหน่อไม้ส้ม ส้มบ้านบ้านเรานี่ล่ะ แช่น้ำไว้ก่อนก็จั่งล้างน้ำรึมมันออก น้ำรึมมันออก จั่งซาวขึ้นใส่กระปุกไว้ เอาน้ำแช่ไว้ตั่วบัดพี่น้อง มื้อวานได้ปุกน้อยหนึ่งนี่ โอ้ย มื้อใดก็อ้อมแอ้มอยู่เถียงนานี่ล่ะพี่น้อง หน่อไม้ฝนตกมาใส่ มื้อเช้าปอกหน่อไม้บ่ได้ถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ่งเลย ปอกหน่อไม้ฝาน กำลังขึ้นอีกพี่น้อง กำลังสิยาวอีกแล้วล่ะ หน่อไม้กำลังเกิดพี่น้อง ดินซุ่ม ฝนโปรยมาใส่ดินก็ซุ่ม ตอมันอยู่พี้เด้ หน่ออยู่ซื่อนี่ก็สับไปละ อืม อืม บักพริกคือบ่งกินบ่ เห็นแต่กลางหน่วยบ่ดกเลย พริกน้อยแหม อืม เบี้ยผักอีตู่ใหญ่พู้นล่ะ จะออกยาย ใส่กระถางใส่นั่นไว้ ปลูกไว้พอได้กิน พอได้เด็ดใส่แกงใส่อ่อม โอ้ นี่ก็สิยาวอีกแล้วนี่หน่อนี่พี่น้อง ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ